ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาตาม ต่องวดของพ่อน้องพีมนะครับงวดที่แล้วก็ถือว่าไม่เข้านะครับ FC วันนี้แก้ตัวใหม่งวดนี้ปู่ดำมาขอแก้ตัวใหม่นะครับ FC เอามาหางเดียวครับงวดนี้มาหางเดียวไม่เยอะเหมือนทุกงวดนะครับ FC ครับ ครับเอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวย และพ่อน้องพีมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ FC ครับ ครับผมเพราะว่าเอา พ่อน้องพีมก็เต็มใจนะครับ เต็มใจที่จะบอกแนวทางนะครับ ก็คือว่ามาขอเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นนะครับ FC ครับก็คือให้กำลังใจกันนะครับเนาะ โอเคครับเราจะมา ตามต่อ พ่อน้องพีมนะครับ ว่างวดนี้พ่อน้องพีมมีความฝันยังไง แต่ที่รู้ๆงวดนี้มาแล้วครับหางเดียวนะครับ FC ครับ โอเค ขอขอบคุณ FC นะครับที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อน้องพีมนะครับ ว่าความฝันจะเป็นแบบไหนนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อน้องพีมนะครับเนาะ
ทางเบิกทรัพย์นาคีนะครับโอปอพารวยอาจารย์แหล่พารวยครับแล้วก็ยิ้มพารวยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พ่อสวัยพารวยนะครับ
อาจารย์ทองใส
ทองใสพา
ต้อง
อ๋อ
รวยกับอาจารย์ 98
พอสวัยบ่มา
พ่อใหญ่สวัย
เดี๋ยวรอแตงโมแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ
พ่อใหญ่สวัยอยู่ปราสาท
สวัสดีครับแตงโมพารวยครับผม
ค่ะ
ครับอาจารย์ทองใสพารวยนะครับเนาะ
ทองใสพารวย
ครับผม อันมื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะครับเด้อต้องขอโทษ FC หลายๆครับผม
ครับ
ที่ว่างวดบางนึงนี่ก็พลาดนะครับผมขอแก้ตัวใหม่นะครับ
ค่ะ เพิ่งพลาดเนาะค่ะ
ขอกำลังใจจาก FC เด้อ
เอาครับผม
เอาแก้ตัวใหม่กับเพิ่งพลาดงวดหนึงค่ะก็มีเขามีรถ
ครับผม เพิ่งพลาดงวดเดียวครับ
ธรรมดาแล้วเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดเขา
ค่ะ
ครับ
มาหลายงวดแล้วนะครับ
ค่ะมื้อนี้กับพาสายบุญ
ครับ
FC มา ฟังว่าพ่อน้องพีมฝันคือจังคือคักแท้งวดนี้คือฝันดีคักแท้
ครับก็ถือว่าฝันดีอยู่ดอกแต่ว่าก็แปลบ่เป็นนี่ก็อยากให้แปลช่วยกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ฝันต่องวดเลยบ่ค่ะ
ครับ
คือ
แต่ว่า
จังโทรไปว่ามาฝันดีแล้วสำหรับ
ก็ประมาณนั้นครับ
มั่นใจคัก
ฝันนั่นเนี่ยเนาะ
ครับ
ฝันดี
ฝันไป
ฝันแล้วครับฝันแล้ว
ฝันดีฝันแล้ว
อ๋อ
ก็ฝันว่า เห็นผู้หญิงผู้เฒ่านะครับ อุ้มเด็กน้อย ใส่ในเอิงนี่ลอดเข้าต้องท้องช้าง
เออ
ในความฝันเนี่ยผมก็ยืนเบิ่งอยู่เพิ่นเลยเอิ้นไปมานี่มานี่ว่าซั่น
รอด อืม
พ่อผมย่างไปหามก็บ่ได้ว่าอีหยังดอก แต่ว่ามือเพิ่นนั่นยื่นเด็กน้อยมาให้ผมแต่ว่าเด็กน้อยนั่นก็น้อยอยู่นี่น้อยกว่าน้องพีมหลายอยู่ดอก
อืม
ในความฝันนั่น
แต่ว่าหันบ่แม่นลูกเจ้าของ
บ่แม่นลูกเจ้าของครับ
รอดท้องสร้าง
แม่นผู้เฒ่าผู้หญิงที่ว่าอุ้มเด็กน้อยนั่น
ผ้าเด็กหน่อยอุ้มท้องสร้าง
แม่นครับ
โอ้พาเด็กน้อยอุ้มท้องสร้างเหรอ
รอด
เราเอาไปดิ
เออ
ให้เพิ่นเว้าฟัง
ก็ ง่วงเลยเนี่ย
เอาเว้าอีกทวนอีกเทื่อหน่อยค่ะ อาจารย์แหล่เพิ่นงง
มีผู้หญิงผู้เฒ่าครับ
ค่ะ
เพิ่นอุ้มเด็กน้อยใส่ในเอิกนะครับลอดใต้ท้องช้าง
โอ้
บัดนี้นี่เพิ่นเลยฮ้องใส่ผมว่าเฮ้ยมานี่ดูไอ้นายว่าซั่น ผมก็เลยย่างไปหาเฒ่าแต่ผมก็บ่ได้คุยหยังกันเพราะเพิ่นเอิ้นไปแล้ว เพิ่นก็เลยเอายื่นเด็กน้อยน่ะให้ผม
เออ
ผมก็เลยยื่นมือเข้าไปรับแต่ว่าบ่แม่นลูกเจ้าของนี่ในความฝันนั้น
เพิ่นเอาเด็กน้อยให้
แม่น
อืม
และแต่ว่าในความฝันนั้นจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนั่นคือผมบ่รู้เพิ่นห่อผ้าแหม
ห่อผ้าติ
แม่น
โอ้
ห่อผ้าคือตุ๊กตาเนี่ยเหรอติ
เด็กน้อยเด็กอ่อนเพิ่นห่อผ้า
แม่น ครับ
แต่ว่าหันบ่แม่นลูกเจ้าของ
แม่นครับ
แต่เก่าฝันเห็นช้างก็ว่าดีคักแล้วค่ะได้ฝันเห็นช้าง
ครับ
ตอนนี้สั่งดีๆแล้ว
ฝันเที่ยเดียวแม่นบ่ค่ะตั้งแต่อันนั้น
แม่นครับแม่นๆๆ
แต่งวดที่แล้วก็ แม่น้องพีมเพิ่นเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะก็ยังถือว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นก็ยังให้อยู่
แม่น้องพีมเข้าครับ ให้อยู่ครับ
ค่ะก็ยังให้อยู่
ก็ถือว่าดีดีอยู่
ก็ถือว่าภูมิเพิ่นก็ยังบ่ถิ่มเพิ่นก็ยัง มานิมิตให้
แม่นครับ
ส่วนแนวทางตีซอยกันแหล้วเนาะค่ะ FC ทางบ้าน
ครับ เพราะว่าจั่งซี้แหม ก่อนที่ว่าสิหลับสินอนนี่ ผมก็สิไหว้พระไหว้เจ้าเราเนาะครับก่อนหลับก่อนนอนบอกภูมิปู่ย่าเราว่าพ่อ
อืม
มันสิบ่แล้วเดะ ให้ชักดึงคนสายบุญ FC หยังมาช่วยเด้อ
ค่ะ
ซั้นได้ดินบ่จักรถเดะซั้นดอกเพิ่นก็มาให้อยู่เดะ
อืม
มาอยู่
ครับของผม
ก็ มีข่าวดีมาแล้วล่ะ
ฝันเห็นยายแก่อุ้มท้องได้อุ้มเด็กน้อยลอดท้องช้างกันบ่ครับ
แม่นครับ
อืม
ครับผม
อืม
คืออั่น
คนกลางคนแล้วล่ะผู้หญิงที่อุ้มน่ะ
แต่ว่ายังขาดดินนี่ยังขาด
ขาดครับผมยังขาดอยู่
โอ้สิถมทางเข้ามา
ครับ
หนูก็ยังขาดอยู่เนาะค่ะ
ก็มีไทบ้านเพิ่นได้โชคนำหว่างหนึ่งนี่ผมไปเขียนให้ล่าสุด
อืม
อาๆ
เพิ่นก็ช่วยมาอีกรถหนึ่งแล้วครับ
อืม
รถเท่าใดคะดิน
คันเกียรตินำนี่650ครับ
650
อืม
อ๋อค่ะเพิ่น
ครับ
คือว่าถมทางเขามาไหว้ปู่เว้าง่ายๆ
ครับผมเพราะว่า
เพิ่นก็ให้โชค
แม่นครับ
พอได้ถมเขามาแต่ว่าให้ทั้งแม่น้องพีมเนาะงวดนี้
ครับ ครับครับผม
FC ตีมาให้194เนาะครับเนาะเพิ่นตีมาให้ครับ
อืม อัน
นั่นเห็นบ่
ขอเบอร์โทรพ่อน้องพีมหน่อยค่ะบัดนี้
ครับผมนี่เด้ครับนี่เด้ครับ
ห่วย
เอาจกเบิ่งเอาจกเบิ่งว่าซั่น
อ๋อครับ <laughs> นั่นมันสิแม่นแล้วบ่
เอายกเบิ่งบัดนี้เบอร์โทร
นี่นะครับเด้อ
ครับ
เอาโทรหาเพิ่น
เบอร์ใดเนาะ
นี่ครับนี่ล่ะ นี่ครับ
062
FC ตีตรงกันเลยครับนี่
481
ครับผม
พ่อน้องพีม มือบังเบอร์โทร
9768นี่มั้ง062 481 9768ครับพี่น้องเบอร์พ่อน้องฟิล์มเพิ่นผู้ใดสิ มี
โทรถามกันเอาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ ซอย ดินเพิ่นจะรถก็น่าก็โทรหาเพิ่นได้พี่น้อง
ครับผม
อัน
ทางช่องก็เป็นสื่อกลางบางที่โทรมาก็บ่ได้รับสายดอกค่ะ มันยากเฮ็ดคลิปอยู่ลางเทื่อก็บ่มีเวลารับ
ครับ
นี่แหละครับส่วนแนวทางของพ่อน้องพีมแปลออกมาเป็น419
โทรหาเพิ่นโลด
อันนี้เพราะ
โอ้นี่คือแปลแล้ว
ครับ
419
ครับผม
อืมค่ะ
สี่นี่มาจาก
ฟ้าวแห้ง
เดี๋ยวครับขออนุญาตถามนะครับ
ครับสี่
สี่นี่มาจากไสครับ
ผมตีเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงนะครับผู้หญิงในนามสี่เห็นบ่
โอ้ผู้เฒ่านำสี่แล้วหนึ่งเลยครับ
หนึ่งก็เด็กน้อยล่ะครับ
หนึ่งเด็กน้อย
ช้างก็สิเก้าไปซั่นตั่ว
โอ้สร้างตีเป็นเก้า
สัตว์ใหญ่เด้ติ
แม่นครับแต่ว่าผิดประเด็นอย่างหนึ่งอันนี้คืออยากให้เพิ่นแปลเอาซะเพิ่นยื่นเด็กน้อยให้ผมรับผมก็
สัตว์ใหญ่
ครับ
เลยเดมือเข้าไปรับอุ้มเอาเด็กน้อยผู้นั้นนะครับ
โอ
อืม้
ไปแปลช่วยกันนะครับ
เพิ่นยื่นโชคให้ตัว
สี่หนึ่งเก้าก็เอาตัว
เออแม่น
แต่ ความคิดของผมนี่ผมรู้สึกว่าดีอยู่เพราะว่าผมยื่นมือเข้าไปรับ
ได้รับโชคไง
ได้แล้ว
ครับ
ถ้าเฮาอะรับเอานี่เฮาได้แล้ว
อืม
ครับผม
เอาพิจารณา
แสดง ว่างวดนี้ถนนสิแล้ว
สาธุครับสาธุ
อืม
แต่รู้ตัวนี้ครับได้บ่ทันได้จักคันรถเอง
ได้จักรถล่ะค่ะเดี๋ยวนี้
สี่ครับ
สี่รถ อืมค่ะคือว่าให้มันได้จัก10รถจั่งซี้จั่งค่อยถมแม่นบ่ค่ะ
ทางเขา
ครับประมาณนั้นครับ
ทางเขามันเลยเติบได้พี่น้องประมาณ
ยาว
หลายรถอยู่
1,000 เมตร 1,000 เมตรแต่อยู่ได้ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ยิ้มพารวยผมว่าเกือบจะตกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
โอ้อันหม้องทางเขาเนาะมัน
ว้ายเขามาแต่ละเที่ยว หัวใจนี่
เออ
น้ำ
ละไว้
ครับครับ
เซาะ มันเป็นอันท่อน้ำเนาะ
ครับ
แม่นครับจักหน่อยหน้าฝนก็
มันเป็นคลองน้ำ อืม
เที่ยวยาก
ครับผม
ครับผมเพราะ
อันนี้
เจ้ามือ
ว่าผมเชื่อมั่นอยู่ว่าที่ว่าปู่มาเหยียบหน้าเอิกนั่น เพิ่นบอกว่าที่ว่าสองงวดที่แล้วเนาะ
ฝันติครับ
ถ้าเฮ็ดหนทางให้กูน่ะกูสิให้โชคก้อนใหญ่
ความฝันติครับนี่
อืมความ
แม่น
โอ้ฝันว่าปู่มาเหยียบหน้าเอิกเจ้าของ
ฝัน
แม่นครับ
อืม
แล้วเลขงวดนั้นก็มี FC สายบุญเพิ่นก็ได้นำอยู่ครับได้หลายอยู่
โอ้
ที่ว่า เลขออก ผมส่องต้นมะขาม680มันออก 068
อืม
อืม
งวดนั้นครับ
วันนี้ก็เลยสามตัวแขนๆไปสักวันพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดทางให้กูกูจะให้มึงโชคใหญ่โอ
แม่นครับ
ค่ะมันก็
้ปู่ดำเหรอครับปู่ดำ
ครับปู่ดำครับโอ้ยขนหัวลุก
มี ก็มี FC โอนมาบ่หลายเนาะเพราะว่าตอนนั้น
ครับผมแล้วนี่ถ้าครั้งแรกเด้อผมสิเปิดเผยออกจากปากครับ
อืม
อ่ะ
ออกทางช่อง
ครับ
ค่ะ
เจ้าภาพคนที่ว่าซอยหินซอยทรายเฮ็ดศาลองค์ปู่องค์ย่าเฮา เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
อ๋อครับครับ
อ
ถูกใบหนึ่ง
ื ม
คุณพี่ทวิตแต่ว่าจำชื่อนามสกุลเลาบ่ได้ครับที่ว่ามาจากหนองบัวลำภู
ค่ะ ค่ะจื่อได้อยู่ค่ะมื้อนั้นได้เฮ็ดคลิปอยู่เบิกทรัพย์ก็ได้
อ๋อเอาก็ดีใจกับเพื่อนด้วยนะครับเนาะ
ครับก็สาธุนำครับนั่นแหละเพิ่นสร้างคุณงามความดีครับ
ค่ะดีใจนำ
ครับผม
ครับผม
อืม
ผมเห็นคลิปแล้วอยู่
เพิ่นติดต่อมาบ่ค่ะ
บ่ครับเพิ่นส่งรูปออกทางโทรศัพท์แหม
ที่เป็นเจ้าภาพเหล็กเจ้าภาพหลังคา
แม่นครับ
โอ้ค่ะ
อ๋อจำได้จำได้ครับ อนุโมทนาสาธุ
ครับผมก็สาธุบุญนำเพิ่นสมกับเพิ่นเฮ็ดบุญครับ
สาธุนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ สมกับเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานค่ะ
ครับผมก็ดีใจนำเพิ่นอยู่สาธุเด้อซั่นดอก
ค่ะ
ผู้ใดอยากถือรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดคือเพิ่นเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อันนั้นก็บ่แน่เด้อครับเด้อบุญ
ครับ
ค่ะ
คนเฮามันบ่ส่ำกัน
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม
ใบเดียวเท่านี้6 ล้าน
แล้วแต่บุญไผบุญมันอืม
แม่นครับ
ครับ
ที่จานแหล่นี่สุยตัวเดียว
อืม
ครับผม
สุยตลอดอาจารย์แลนะ
สุยอย่างเดียว
แต่ฝันว่าได้
จุยไปก่อนว่าจั่ง
78 ยังไม่เข้าสักที
ฝันอันนี้ฝันมาจะคืนแล้วครับนี่ฝันเห็นเด็กอุ้มเด็กน้อยรถท้องสร้างนี่ครับ
นี่ว่า
คืนเดียวเนี่ย
คืนเดียว
ครับ
โอ
เพิ่นบ่ทันได้มาย้ำแม่นบ่ครับ
้
ยังครับปกตินี่คันรอเลขสิออกนี่ผมสิบอกว่า พอมาย้ำให้แหน่เด้อมันบ่ทันได้คักใจคันรู้สึกว่าเป็นบ่อุ่นใจนี่ผมสิมักความรู้สึกเกิดขึ้นเองเลย
อ๋อ ครับผม
โดยที่ว่าคือยังมีแนวพาเว้านี่
ครับ
อืม
ถ้าเป็นซื่อๆเฉยๆไปเลยนั่นคือนั่นธรรมดาแล้วอยู่แล้ว
โอ้คัน
ทุกๆครั้ง
ซื่อๆไปบ่ฝันซ้ำอีกนี่คือเลขเข้าแล้ว
แม่นครับ ถ้าเป็นกังวลใจลักษณะแบบเป็นบ่อุ่นใจ
อืม
ครับผม
คือยัง บ่ทันอยู่
ครับ
ต่อไปอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับผม
เลขงามครับพี่น้องงวดนี้ผมบอกได้เลยว่าเลขงาม
อืม ค่ะแต่ว่ารอบนี้ก็ได้สามตัวเนาะค่ะจังมาย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับผม ครับ
ครับผม
ค่ะแต่ว่า
ตอนพี่น้อง FC
งวดนี้ก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
น้อยตัวค่ะ
บ่หลายโตครับบ่หลายโตครับ
หน่อยโจนโปมากก็สำบายใจเลยพี่น้องทุนหน่อย
น้อยตัวค่ะ แม่น
ครับ
จะขอขอบคุณกับคุณพ่อน้องฟิล์มครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
เป็น
หลายๆ
ผมครับ
สื่อกลางเป็น
ค่ะ
ผมครับผม
ทั้งช่องให้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อน้องพีมนะครับฝันหางเดียวนะครับ FC ไม่เยอะนะฮะไม่เยอะเหมือนทุกงวดนะครับผมก็เอายังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เนาะเอาขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมความฝันของพ่อน้องพีมก็ไม่เยอะนะครับผมพ่อน้องพีมตีเป็นก็419นะครับหางเดียวตัดเอานะครับ FC ครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ